มาถ้ำนาคาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้วันจันทร์นะคะวันจันทร์สดใสสีเหลืองนะคะเรามาที่ถ้ำนาคาค่ะนาคา Cave นะคะ Gate for go to up to the
อันนี้อันนี้มาฝากจากที่แม่ก่อนก็ได้ค่ะ
cave นาคานะคะ
อันนี้ฝากแม่ค่ะ ไอ จุด L ก็คือจุดสุดท้ายละ ถึงทำเลยค่ะ
พี่สาว bye bye หน่อย bye bye
เป็นเหมือนที่อ้าวเนาะ
อืม
ว้าว จะมาเจอพี่สาวสุดสวย
โอ้ยหันพาลงแล้ว
นะ
อีกไกลไหมเอ่ย
อีกประมาณไม่ไม่เยอะค่ะ
เลิศมาก ถึงชั้นจีเลย
ตรงแรงเหมือนลิงอะนะ
รถมาสวย
แม่หันกล้องมาหาเพื่อนหน่อย
สาวโอ้ยเร็ว ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
สวย
เดี๋ยวเจไดเจได
เคแล้วก็เคข้างหน้าเรา เคแล้วก็ L ค่ะ
ใกล้จะถึงแล้ว
เย้ อีกไม่นานก็จะถึงแล้วความสำเร็จของเรา
ถึงกันแล้ว พักก่อนไกลเขามีที่เก็บน้ำด้วย
ค่ะ
สำหรับเรานะคะ
ห้ามสัมผัสสิ่งภายในถ้ำ ดู not touch ล็อกก็จะถ่ายไม่ได้ถ่าย
ถ่ายแล้วค่ะถ่ายก็ถ่ายด้วยค่ะ
ได้ตรงนี้ไหม
นี่ไปรอตรงหน้านี่ไปรออยู่ตรงหน้าพระนะตรงนู้น
ถ่ายไม่ได้ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไม่ออกมาไม่
ออกมามันไม่ทางนี้นะ
เอาเราไม่เป็นไร
ได้ค่ะ
ขอพรตรงนี้ไหม
อันนี้คือแสงค่ะ อันนี้คือเรื่องสุขภาพค่ะ อันนี้จะเป็นประตูน้ำแรง
ดู คุณอืม พี่ไก่
จ้า
ทางเดินไปไหนนะคะ
อันนี้คือเดินไปทางที่ภูเสาและภูวางแล้วก็ทำภูวาง
แต่แดดร้อนค่ะ ต้องอย่างนี้ อ๋อหน้าผาตรงนั้นไง ตรงที่พี่คนนั้นน่ะ ว้ายสวยมาก
ใช่ค่ะ
นี่นั่งนี่
ตรงนู้นค่ะบึงโขงหลงค่ะจุดที่เราขับรถขึ้นมามองนี้ค่ะ ตามเส้นทางของเรานะคะเจดีย์หลวงปู่
ไปนั่งข้างตรงนี้
ลึกไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
ไปค่ะ
ไม่ร้อนนะพูดถึงลมดีมาก
ถึงทางขึ้นเจดีย์แล้วค่ะ
ไปลองเรือก็ได้นะคะ สองคน
อันนี้ผาขัดใจนะ ถ้ำมาถึงถ้ำตรงนี้ไกด์บอกว่าให้ถอดรองเท้าเดิน ตรงนี้เป็นถ้ำหลวงปู่วังนะคะ แล้วก็ กรุณาถอดรองเท้า นี่ไกด์พาถอด โอเค ตรงไหนคะ อันนี้เป็นหัวท่าน ว้าว
แต่ตรงนี้งามจริงๆนะ จะมาสงบ สวยมาก